สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับ คุยหลังเกมเล็กน้อยนะครับผมก็เมื่อวานเนาะทีมชาติไทยเราก็เป็นชุดผสม ชุด ที่ลองทีม <laughs> นะครับ ก็ได้ทำการอุ่นเครื่องกับทางด้านทีมชาติเกาหลีใต้นะครับไม่ใช่ <laughs> ขอไปไม่ใช่ทีมชาติเกาหลีใต้ <laughs> ทีมชาติไต้หวันทีมชาติไต้หวันกูทีมชาติเกาหลีใต้ได้ไง <laughs> นั่นเองก็แพ้ไปนะครับ0-1นั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่ผม อยากจะพูดมากเลยผมนั่งดูเมื่อวานอ่ะผมนั่งดู ผัดถั่วไปด้วยนั่งดูบอลไทยไปด้วยนะ ผมรู้สึกว่า บอล เราอ่ะ รู้สึกว่า speed เรารู้สึกผมรู้สึกช้านะ เพราะว่าผมปรับ speed เพราะว่าผมไปดูบอลโลกมาใช่ไหมดูบอลโลกมาแล้วมาดูบอลไทย <laughs> มันคนละเรื่องกันเลยอ่ะ มันคนละเรื่องกันเลยเมื่อวานอ่ะ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะก็คือนักเตะไทยเราอ่ะนักเตะในไทยลีกเราอ่ะ เวลาส่งบอลนะผมรู้สึกว่าแม่งส่งบอลกันช้านะ speed บอลอ่ะเคาะบอลให้มันบอลมันค่อยๆกิ้งหลุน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 ไปอ่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมถ้าไปดูบอลระดับสูงบอลต่างประเทศแม่งเขากระแทกบอลใส่กันอ่ะเขากระแทกบอลแล้วบอลโอ้โหมันจะแบบว่าโดยเฉพาะลูกเลียดนะลูกภาคพื้นดินอ่ะเวลาเขากระแทกบอลใช่ไหมลูกบอลมันจะเดินทางเร็วมาก ฟึบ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 มันจะกระแทกแล้วมันจะวิ่งพุ่งอ่ะ บอลที่เราเห็นในต่างประเทศอ่ะหรือว่าบอลญี่ปุ่นที่เขาเล่นกันอ่ะบอลมันก็จะเขาจะส่งกันแบบพุ่งๆไงแต่บอลไทยเราอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขา ค่อยๆเคาะบอลแล้วมันบอลค่อยๆกิ้งหลุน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 ไปอ่ะ speed บอลผมรู้สึกเลยว่า speed ในการรับส่งบอลเราช้า อย่างเงี้ย ประเด็นคือว่าท่านผู้ชมถ้าเล่นส่ง ถ้าส่ง บอลกันแบบเนี้ยส่งบอลกันช้าแบบเนี้ย speed บอลช้าแบบเนี้ย มันจะทำให้ยังไงรู้ไหมมันจะเป็นปัญหาตอนที่เราไปเล่นบอล Asian Cup เดี๋ยวนะ มีอะไรวะเสียงแม่งเข้ามาเนี่ยเมียส่งอะไรมาไม่รู้นะ ก็คือว่ามันจะเป็นปัญหาตอนที่ว่า พอเราไปเล่นระดับสูงอะหรือว่าบอลระดับเอเชีย เราจะโดนง่าไปเด็กไง คือเราเพราะว่าบอลระดับสูงอะอย่างเอเชียอย่างเงี้ย ยิ่งทีมที่เล่นในบอลโลกมาอย่างเงี้ยโอ้โห ถ้าส่งบอลกันอย่างนี้นะส่งบอลกันอย่างนี้โดนตัดบอลครับ โดนตัดบอลนะครับ คือ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้ไต้หวันนะว่าเขาเล่นตั้งรับเล่นขยันในการที่จะไล่บีบนั่น ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสนะท่านผู้ชมครับมีโอกาสเยอะมากแต่ยิงสากกระเบือถ้าพูดผมเรียนตามตรงนะยิงกันสากกระเบือมากนะครับผม อย่าไปอ้างนะว่าเฮ้ยรวมตัวกันน้อยน้อยนะคุณ อันนี้นักเตะชุดใหญ่นักเตะไทยลีกมันก็ต้องเวลาหลุดเข้าไปใช่ไหมมันก็ความละเอียดในการยิงอ่ะมันก็ต้องมี พอสมควรแล้วใช่ไหมครับยิงนกตกปลาอะไรก็ไม่รู้ละนะครับผมอ่ะถ้าอยากจะเห็นให้เห็นภาพใกล้ตัวที่สุดนะท่านผู้ชมครับ ให้ดูตัวอย่างอย่างอุ้มธีราทรเวลาส่งบอลหรือว่าอูดูอย่างชนาธิปเวลาส่งบอลอ่ะนั่นแหละเราส่งบอลแบบอย่างนั้นอ่ะพุ่งแรงๆพุ่งเร็วๆอย่างนั้นอ่ะ นี่คือใกล้เคียงสุดเพราะว่า อย่างชนาธิปอย่างอุ้มธีราทรอย่างเงี้ยเขาสัมผัสบอลเจลีกไงเขารู้วิธีการส่งแบบนั้นไงแต่เมื่อวานอ่ะชุด ผมเรียกว่าชุด B ชุด C แล้วกันเนาะที่ลงมา ลองทีมอะไรเงี้ยผมเห็นชัดเลยว่าการส่งบอลช้า สปีดบอลช้า อย่างเงี้ยเล่นบอลเอเชียไม่ได้ผมบอกได้เลยเล่นบอลเอเชียไม่ได้นะครับ อันนี้ผมพูดตามเนื้องานนะพูดตามเนื้องาน พูดตามภาพรวมนะว่า จะมองว่าเฮ้ยเขามันไม่ชื่อผสมรวมตัวน้อยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอะ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอะ เห็นแน่ๆเลยอะจะเข้าขาไม่เข้าขาแต่ผมดูการขยับก็โอเคอยู่นะครับ การขยับการวิ่งหาช่องถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแต่สปีดบอลมันช้าแค่นั้นเองสปีดบอลช้าแล้วพื้นที่สุดท้ายยิงกันไม่ละเอียดนะครับ ใช่ว่าไม่มีจังหวะยิงนะครับโอ้โหไปท่านผู้ชมไปดูไฮไลท์นะแม่งจังหวะยิงเยอะชิบหายเลย แล้วพอเขายกข้ามหลังลายมาโอ้โห กับไม่รู้ดิเราช้ากว่าเขาอะแนวรับเราช้ากว่าเขาอะอย่างเงี้ยโดนเผา ยิ่งไปเล่นเอเชียนะ เจอเวียดนามมาก็คงไม่ไหวอะถ้าเล่นทรงนี้นะถ้าเล่นทรงนี้นะอาจจะเป็นชุดผสมลองทีมนู่นนั่นแต่สิ่งที่ผมอยากให้ปรับปรุงนั่นก็คือ สปีดบอลในการรับส่ง แม่งมันช้ามันรู้สึกผมรู้สึกว่ามันช้าจริงนะครับมันเป็นเลย ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็คือ ไม่ทันแดกอะไม่ทันกินอะเล่นอย่างเงี้ยไม่ทันกินก็คือ ไปเจอระดับเอเชีย สปีดบอลเขาเดินทางกันเร็วมากนะครับอย่างเงี้ย น่าเป็นห่วงนะครับถ้าไปเล่น Asian Cup นะ น่าเป็นห่วงถ้าส่งบอลกันแบบเนี้ยนะครับผมพูดถึงประเด็นเนี้ยเพราะว่าผมเห็นชัดมากเลย ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ